สำหรับวันนี้แมตช์วันนี้ ยังไงครับลงปลา
200 โล
อะไรครับปลานิล
ปลานิล
ลงปลานิล200 โลเหรอครับ รับวันนี้กี่สายครับเนี่ย
35
35 สายครบไหมครับ
ครบครับ
ครบ35 สายครับวันนี้ก็ พามาชมบรรยากาศชั่วโมงน้ำเดือด สำหรับการลงปลาใหม่ บ่อลุงอินทูนบ้านศาลาหลวงนะครับแถวนี้อำเภอเกาะคาจังหวัดลำปาง ใสสวยเลยครับ สำหรับน้าหนีก็ทีมงานเหยื่อตกปลาปอรถเจ็บ ไซโลถึงไหมครับเนี่ย8 ขีดประมาณ8 ขีดครับตัวนี้ มาแล้วครับถัดจากนั้นนี่ เข้ามาอีกแล้วครับตัวที่สองครับไซส์สวยครับของน้าหนีครับครับน้ำมนต์สวัสดีครับ
นี่
สวัสดีครับน้าแซม
สวัสดีครับผม เก่งเก่งของลุง
นี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมวันนี้เจอกันอีกแล้วครับ
เจอกันอีกแล้วบ่อลำปางหลวงครับบ่อน้องอ่างเปาสำหรับวันนี้
เจอกันอีกแล้ว
บรรยากาศ ชั่วโมงน้ำเดือดจะเป็นยังไงก็ต้องคอยติดตามลุ้นกันดูครับสำหรับเช้านี้
ครับโอ้ย
อ๋อครับ
ครับ
นี่ก็เป็นสังกัดโปรไฮบริด ของน้าอามใช่ไหมครับ
ครับ
สำหรับลุงแดงก็สูตรเหยื่อเจ้าพระยากับหัวเชื้ออะไรนะครับแบล็คไลท์
เออ เชื่อไปด้วยครับเนี่ย
นะครับสำหรับ
เออ
สูตรสำหรับน้องๆนะครับ
นี่กะ นี่กะ
ก็จำไว้นะครับ
ว่าได้เก้าแต้มนะพี่
เจ้าพระยากับหัวเชื้อแบ็คไลท์สำหรับสูตรของลุงแดง
ครับ
ครับ น้าเอกเหยื่อตกปลาตัวท็อปครับ ของลุงแดงมาแล้ว โอ้โหขึ้นทางนี้แล้วครับ6 ตัวแล้วขึ้นมาตอนนี้7 ตัว8 ตัวแล้วโอ้ยถ่ายไม่ทันเลยครับวันนี้ ขึ้นไวจัง ไซส์สวยครับประมาณ 7-8 ขีดครับโอ้โห ทีมงานไหนครับ ทีมงานเมียนายครับสำหรับวันนี้เราพบกันที่บ่อตกปลาสี่จักรพรรดินะครับบ้านเกาะยะอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปาง สำหรับเช้าวันนี้ครับก็เป็นปลานิลปลาทับทิมนะครับสำหรับบ่อตกปลาสี่จักรพรรดิสวัสดีครับนาซีครับ
ครับสวัสดีครับ
อันนี้สวัสดีเจ้า โอ้โห เดี๋ยวหาโอกาสไปอูตัวเด้อ
ลูกศิษย์ล่ะ
ป้ากันเมิน โอเคจำได้เยอะ
แค่อย่างมาจ้างเอาของผมซีนะ
ครับวันนี้ก็พบกันที่บ่อตกปลาสี่จักรพรรดินะครับ เพื่อนๆ FC นะนักตกปลา ก็ตั้งอยู่บ้านเกาะยะ อำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางครับ วันนี้นะซี รายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับนะซี
เราเปิดเป็นเหมาวันครับบัตรละพันแต่บุฟเฟ่อาหารเครื่องดื่มหมด
เหมาวัน อ๋อครับทุกอย่าง
ครับทุกอย่างฟรีในรวมในนั้น
พร้อม
ปลามีประมาณ1 ตันขึ้นครับ
ครับ
บ่อนี้เปิดมานานนะครับ ในเรามีทั้งหมด3-4 บ่อ
สี่บ่อ
ครับนี้เป็นบ่อที่หนึ่งครับบ่อแรกบ่อต้นกำเนิด
บ่อเริ่มต้นใช่ไหมครับ
ครับบ่อเริ่มต้นเราจัดการสองคนสองพี่น้อง
สองพี่น้องกับน้าเจมส์
ครับกับน้าเจมส์
แล้วก็มีบ่อข้างบนนอกหมู่บ้าน
มีบ่อข้างบนอีกครับ
เป็นบ่อสองบ่อสาม
ก็ แล้วแต่บ่อนะครับเนาะแต่ละบ่อมันไม่เหมือนกันครับ
ครับ
เกมแต่ละบ่อมันไม่เหมือนกันสักบ่อเพราะว่าหน้างานแต่ละบ่อ เราต้องไปสัมผัสคนเดียว
แล้วก็ไปแก้ไขสถานการณ์ข้างหน้า
ใช่ครับ
ตัวแรกคือแล้วครับผม ตัวที่สองครับ สี่ครับ
ร้อยนี่ใช่น้อยๆนี่กินเร็ว ใช่5 ขีดนี่กินเร็วขนาดร้อย อันนี้
ห้าครับ
เออ
หกครับ เจ็ดครับ ครับเพื่อนๆ FC นะนักตกปลาทุกท่านครับสำหรับเช้าวันนี้ โอกาสดีครับ สำหรับการไปตกปลาการออกหมายธรรมชาติ ในวันนี้ก็จะลองกับบ่อตกปลาดูนะครับ ในส่วนของเหยื่อที่ใช้ครับปกติก็ จะได้รับการสนับสนุนจากพี่ปอนะครับเหยื่อตกปลาปอรสเจ็บ เราใช้ในการออกทำคลิปทุกคลิป ในส่วนของเหยื่อตกปลาครับเพื่อนๆ FC นะนักตกปลาทุกท่าน การเข้าหมายแต่ละหมายบางครั้งก็มีความแตกต่างกันเราก็ต้องเตรียมเหยื่อ ไปหลายๆอย่างนะครับบางหมายที่เราไปตกปลาเนี่ยการกินเหยื่อของปลาก็จะต่างกันไปเพราะไม่มีอะไรแน่นอนครับสำหรับการตกปลา เหยื่อที่ติดตัวเป็นประจำก็ เป็นของ ปอรสเจ็บ เหยื่อตกปลาตัวท็อป แล้วก็ เหยื่อตกปลายิ่งเจริญครับ สามอย่างนี้ ต้องนำติดตัวไปทุกครั้งครับ เพื่อปรับสภาพ ตามหมายที่เราไป แต้มแรกมาแล้ว ไซส์สวยครับไซส์สวย ใสสวยเลยครับนั่นนะ1 ชั่วโมงกับอีก15 นาที ได้แต้มแล้ว ได้4ละ ได้4ตัวละ1 ชั่วโมง1 ชั่วโมงนิดๆได้4ตัว เหยื่อตัวท็อปสุดยอดเลย โอเคแล้วครับวันนี้เดี๋ยวก็คงจะกลับ ก่อน มีภารกิจนิดหน่อย ขอบคุณเจ๊หมูมากนะครับ ครับ ใสสวยเลยครับนั่นนะ ครับ ใสสวยมากเลยสำหรับ เหยื่อตกปลาตัวท็อป ในวันนี้เราก็มา test กันที่บ่อตกปลาน้องอ่างเปาครับเจ๊หมูก็ได้เอื้อเฟื้อสถานที่ในการทดสอบ สำหรับเหยื่อตกปลาตัวท็อปวันนี้1 ชั่วโมงกว่าๆครับ4 แต้ม สวัสดีครับเพื่อนๆ FC น้าๆนักตกปลาทุกท่านครับสำหรับเช้าวันนี้พบกับ Pkbee Lifestyle เช่นเคยครับสำหรับวันนี้ ก็จะมาลอง test เหยื่อ ครับ เป็นเหยื่อตกปลา3 ใน 1ครับ เหยื่อตกปลายิ่งเจริญ ลุ้นกันครับจะได้ผลหรือเปล่า ปลาจะเข้าไหมเนาะ โดนแล้วครับโดนแล้วครับนะนะ โดนแล้วครับนะนะโดนแล้วครับนะนะ โดนแล้วครับนะนะ โดนแล้วครับนะนะ โอ้วิ่งออกไปด้านข้างปลาอะไรเอ่ย ปลาอะไรเอ่ย โอ้โหจะได้ทิ้งเซฟหรือเปล่าโอ้ปลานิ่ม ไหลจมไป โอ้ ยังไม่ยอมขึ้นเลย โอ้โห แต้มแรกของเหยื่อตกปลายิ่งเจริญนะครับที่เรามาเทสกันวันนี้ ไซส์สวยเลยครับ ตัวนี้น่าจะประมาณ8ขีด9ขีดนะครับ อีกอย่างก็ลืมไม่ได้ครับ ก็ขอขอบคุณเจ๊หมูสำหรับการเอื้อเฟื้อสถานที่ในการทำคลิป เทสเหยื่อตกปลายิ่งเจริญในวันนี้ โอกาสหน้าคงได้มาร่วมกิจกรรมในการตกปลาครั้งต่อๆไป สำหรับบ่อตกปลาน้องอ่างเปาอยู่ตำบลลำปางหลวงอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางครับเพื่อนๆนะท่านใดที่รักในการตกปลาว่างเว้นจากภารกิจก็ติดตามทางเฟซครับเฟซบ่อตกปลาลำปางหลวงพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสุดยอดครับวันนี้ครับสวัสดีครับนักแก้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับนักคิดครับ
ครับสวัสดีครับ
พบกันอีกแล้วครับกับบ่อตกปลาลุงสันครับวันนี้
ครับลุงสัน300 โล 400 บาท
300 โลเหรอครับ
300โล 400 บาทคืนมีเยอะ
วันนี้ สวัสดีครับเจนกครับสวัสดีครับลุงสันครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับน้านะครับ นั่นเองสวัสดีครับ ครับเพื่อนๆ FC นะนักตกปลาทุกท่านครับสำหรับเช้านี้พบกับ Pkbee Lifestyle ครับกับบ่อตกปลาลุงสัน
ช่วงนี้ผมก็ลงปลาใหม่เนาะลงปลาใหม่แล้วก็โพสต์ลง ก็สายเต็ม40 สาย
40 สาย
ปลาลง300 กิโลครับ
ปลาลง300 กิโล
ครับผม
เป็นปลาอะไรครับส่วนใหญ่ปลานิล
ปลานิลครับผมปลานิลไซส์789ครับ
7 8 9ครับแล้วปลาที่มีปลาเก๋าในบ่อ
ประมาณ200 กว่าโล
200 กว่าโลเจอกันในบ่ออีกรอบหนึ่งครับสำหรับนักคิด ครับวันนี้นักคิดเตรียมอุปกรณ์ครับ โอ้โห อุปกรณ์ชิงหลิว
อยู่
วันนี้เตรียมไว้2 คันใช่ไหมครับ
ครับผม
ระยะอะไรครับ
27
27
36
กับ36นะครับ ก็คงจะมีโอกาสครับต่อไปบ่อของนักคิด ช่วงนี้ก็ยัง
เพาะอยู่
พ่อพันธุ์ <laughs> พ่อพันธุ์ปลาอยู่ครับ
เพาะพันธุ์ปลาอยู่
รอให้โตอีกหน่อยก็คงจะได้ไปลุ้นกัน
ครับ
ครับสวัสดีครับน้าตู่ครับ
สวัสดีครับพี่บี
น่าจะไม่มีแล้วน่าจะกองมาเลย
ปลาทูอ่ะ ลายทั้งห้องเดียวนี่มูด้วยกันทั้งนั้นแหละครับเนาะ
มาแพ็คคู่เลยครับ หลังจากลุ้นอยู่นาน ต้อมได้ลุ้นแล้วครับตอนนี้ สวยเลยครับทีมงานบ่อตกปลาสกุลวัดครับนะต้อม ผ่านไป10 นาทีครับ ก็ขึ้น หลายแต้มเลยทางโซนเจ๊หมวย โดนแล้วโดนแล้ว ไปสวยๆเลย10 นาทีแรกครับ ถือว่าเป็นช่วงน้ำเดือด ไหลสวยแล้วครับ
ไทยสวยครับ
ทีมงานไหนครับ ทีมงานพรทิพย์ฟิชชิ่งจากเถินนะครับ ครับ นินของนักโครอบนี้ ตรงมุมนี้มีทั้งปลาดุกและปลานิลเข้าครับตอนนี้ ไหลสวยครับ ทีมงานพรทิพย์ฟิชชิ่ง ครับสำหรับนายเอกขึ้นอีกแต้มหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวจะเรียก ผมไก่
ได้สวยครับของนายเอก สวัสดีครับน้าออสครับนาโค ครับวันนี้มาเป็นกำลังใจให้นาโคใช่ไหมครับ อ๋อทุ่นนี้จะให้ผมใช่ไหมครับ
ซื้อมาใหม่ครับ
ซื้อมาใหม่ครับเอาทุ่นเก่าให้ผมก็ได้ครับ สำหรับวันนี้
คนที่มันหมา
ก็มาติดตามชมชั่วโมงน้ำเดือดกันครับเหลือเวลาอีก15 นาที โดนแล้วครับ ขึ้นรอบบ่อจริงๆครับวันนี้ นะโคขึ้นอีกแล้วนะตีน้อยโอ้โหขึ้น3 ตัวพร้อมกันครับช่วงนี้3 มุม อันนี้โดนอีกแล้วโอ้โหโซน อันนี้ ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ FC นานานักตกปลาทุกท่าน
สวัสดีค่ะ
สำหรับบ่อตกปลาลุงยุทธ ซึ่งวันนี้ก็เปิดให้ตกพร้อมกับบ่อตกปลาลุงสันนะครับวันนี้ก็เลยมาเยี่ยมเยียนบ่อตกปลาลุงยุทธกัน แล้วก็จะได้พาชมบรรยากาศของน้าๆที่มาตกปลากันในวันนี้ครับ ก็มีการเยอะปลากันพอสมควรครับแต่วันนี้ลงปลายังไงครับ
ลงบ่อนี้ไป220โล เป็นปลานิลหมดทั้งหมด
220โลปลานิล
อ่า
ทั้งหมด และในบ่อมีปลาอย่างอื่นไหมครับ
ไม่มีมีปลานิลอย่างเดียว
เฉพาะปลานิลล้วนๆนะครับนะ
อ่า
ในโอกาสต่อไปก็คงจะได้ พามาชมบรรยากาศชั่วโมงน้ำเดือดกัน บ่อนี้ตั้งอยู่ที่ไหนครับ
อยู่บ้านหมอสมค่ะ
บ้านหมอสมตำบลปงแสนทองอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
ใช่
ก็ใกล้ๆเคียงกับบ่อลุงสันเหมือนกันครับ
ติดกับบ่อสันคนละซอย
คนละซอยแค่นั้นเองยังไงก็ขอบคุณมากนะครับพี่ดาวครับ
ค่ะ
ยังไงพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศกัน ครับสำหรับที่นี่ มีบริการให้กับนานาที่มาตกปลายังไงครับเวลานานาเข้ามาตกปลา
วันนี้แมตช์แรกคือเราเลี้ยงข้าวต้มตอนเช้ากลางวันเราเลี้ยงข้าวกล่องอีกหนึ่งกล่อง
อ๋อครับมีเลี้ยงข้าวครับวันนี้ สำหรับ
แมตช์แรกวันนี้
สายวันนี้แมตช์แรกเก็บเท่าไหร่ครับ
350 ค่ะ
เก็บ 350เลี้ยงข้าวเช้าและกลางวันนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงไปดูบรรยากาศกันครับ ครับ ดูบรรยากาศ บ่อตกปลาลุงยุทธกันครับ
โอ้ได้ตัวเจ็ดใหญ่ดู
ครับของน้านงครับน้านง ไซส์สวยเลย ไซส์ น่าจะ ประมาณสัก 4-5 ขีดครับตัวนี้ ครับสวัสดีครับนั่นเองครับเป็นไงบ้างครับวันนี้กี่แต้มครับ 6-7 แต้มแล้วเสียดายครับไม่ได้มาชั่วโมงน้ำเดือดมาชมบรรยากาศช่วงหลังกันครับ <laughs> ครับสำหรับบรรยากาศของบ่อตกปลาลุงยุทธครับก็มาชมบรรยากาศในช่วง ประมาณ 10 โมงครับช่วงนี้ วนแล้วครับมุมบ่อครับน้าแขก นะครับน้าเนนครับ 6-7 ขีดครับน้าเนนครับ โอ้โหของน้าแขกก็ไซส์สวยเหมือนกันครับ
เข้ามาเลย
ช่วงนี้เวลา 10:10 น.ครับ อาทิตย์สวัสดีครับ
เดี๋ยวครับ ไปล่ะไปพุ่นล่ะเรียบร้อยล่ะ
เป็นไงครับ
บาดอยู่กับพี่
โอ้พอได้ ครับสำหรับวันนี้ก็หลายๆทีมงานครับที่มาร่วมกันที่บ่อตกปลาลุงยุทธ
สารไผ่กาดิ
นี่ก็เป็นทีมงานของหลิวมาม่วนครับ
กว่าไปหมดเนอะ เออผมมันทิ้งไหลลงบ่อ มาแน่กันแข่งจะตาย
งัวมันตัวใหญ่ปะดิ
ก็เกี่ยวอย่างนั้นมันลอยได้เออนั่น
ไซส์สวยครับไซส์สวยเลย
ไปแล้วเมียบ้านแล้วเฮ้ยโอ้สาธุนะ
สำหรับบรรยากาศการตกปลาวันนี้ครับสองบ่อชนกันครับ ก็มา ชมบรรยากาศ ช่วง 10 โมงกว่าๆของบ่อตกปลาลุงยุทธในวันนี้ โอกาสหน้าก็คงจะได้มา เที่ยวชม ชั่วโมงน้ำเดือดกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็ แนะนำครับ บ่อตกปลาลุงยุทธ เปิดเป็นครั้งแรกครับ แล้วก็ยังจะเปิดให้ตกกันต่อไป สำหรับเพื่อนๆนะท่านใดสนใจก็ มาใช้บริการตกปลาที่นี่ได้ บ่อตกปลาลุงยุทธบ้านหมอสม ครับเพื่อนๆ FC นานานักตกปลาทุกท่านครับสำหรับวันนี้บรรยากาศที่บ่อตกปลาลุงยุทธนะครับ ก็จะได้ชมบรรยากาศ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมายังไงแล้วโอกาสหน้าครับ มีแมตช์อะไรเดี๋ยวพี่ดาวก็จะแจ้งให้ทราบกันอีกที พี่ดาวมีเฟซไหมครับแจ้งทางเฟซหรือเปล่าครับ
ถ้าแจ้งก็คือแจ้งทางของชมรมตกปลาเลยค่ะ
อ๋อ
เราแจ้ง ถ้าเปิดยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ในโอกาสต่อไปครับถ้า บ่อตกปลาลุงยุทธ มีข่าวสารอะไรจะแจ้งให้กับเพื่อนๆน้าๆนักตกปลา ที่อยู่ใกล้เคียงที่สนใจรักในการตกปลา ได้มาตกกันก็คอยติดตามครับ พี่ดาวก็จะแจ้ง ข้อมูล
ค่ะ
ข่าวสารทางชมรม ตกปลานครลำปางครับ แล้วยังไงในคลิปนี้ครับ ก็ฝากเพื่อนๆ FC นานานักตกปลาทุกท่านครับสำหรับบ่อตกปลาในลำปางอีกแห่งหนึ่งที่เปิดใหม่ครับ ในโอกาสนี้ก็ถือโอกาสลาไปพร้อมกับพี่ดาวเลยนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ